รัสเซียให้คำมั่นจะให้การสนับสนุนซีเรียอย่างเต็มที่ในการต่อสู้กับผู้ก่อการร้าย รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียเซอร์เก้ เรฟรอฟ กล่าวว่า มอสโกจะมีเจรจากับวอชิงตันเพื่อให้กลุ่มกบฏและกลุ่มติดอาวุธต่างๆถอนตัวออกจากอเลปโปซีเรีย โดยการเจรจาจะมีขึ้นที่กรุงเจนีวาเมืองหลวงของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นายอาลี ลารียานี ประธานรัฐสภาสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่าน กล่าวระหว่างงานแถลงข่าวร่วมกับนายซุลกิฟลี่ ฮะซัน ประธานสภาที่ปรึกษาประชาชนแห่งอินโดนีเซีย ณ กรุงเตหะรานว่า ประเทศมุสลิมทั้งหมดต้องร่วมมือปรึกษาหารือเพื่อจะเผชิญหน้าและต่อต้านการก่อการร้าย รัสเซียและจีนใช้สิทธิคัดค้านมติคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ VETO กรณีต้องการให้มีการหยุดยิงในอเลปโปซีเรียเป็นเวลา 7 วัน โดยทูตพิเศษรัสเซียประจำสหประชาชาติได้ให้เหตุผลว่าการหยุดยิง 7 วันในอเลปโปมีแต่จะทำให้กลุ่มติดอาวุธต่างๆที่กำลังจะแตกพ่ายไปได้มีโอกาสรวบรวมกันขึ้นมาอีกครั้ง